สำหรับเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมหรือที่เราเรียกว่า Next Generation Sequencer นะครับ ที่ใช้ในการถอดรหัสพันธุกรรมพวก ไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า หรือ ซาร์โควีทู เนี่ย เราจะใช้เครื่องถอดรหัสพันธุกรรมขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ แล้วก็เวลาเราแยกสกัดสารพันธุกรรมออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ใส่ สารพันธุกรรมของไวรัสเข้าไปใน flow cell แล้วจากนั้นก็ใส่เข้าไปในเครื่องเหล่านี้นะครับ เพื่อให้ถอดรหัสพันธุกรรมออกมาครับ อันนี้ก็จะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวตัวไม่ไม่ใหญ่นะครับ เวลาถอดรหัสพันธุกรรมออกมาเนี่ย ไม่ได้ถอดเฉพาะ ซาโควีทู นะครับ หรือโควิด สิบเก้า จากสวอป ที่เราได้มาเนี่ย เวลาเราถอดรหัสพันธุกรรมแล้วเนี่ย เราจะดู พวกจุลชีพทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสฟังกัส ซึ่งรวมถึง ซาโควีทู ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะมีประโยชน์ในการดูแลป้องกันและรักษา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้อาจจะไม่ได้ติดเชื้อ ซาโควีทู นะครับ แต่ติดเชื้อแบคทีเรียบางตัว การถอดรหัสแบบนี้ก็จะบอกได้เลยว่าจุลชีพตัวนี้หรือแบคทีเรียตัวนี้เนี่ย เป็นตัวไหน แล้วก็ดื้อต่อยาอะไรด้วยซ้ำนะครับ